ฮัลโหลหมอ รักษาค่ะรักษา หนูหนูขอเวลาอีกสองวันได้ไหมอะหนูจะรีบไปหาเงินมาจ่ายเลยหมอฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ๊ยติดต่อไม่ได้ โทรหา ฮัลโหลเอ คือ ก่อนหน้านี้แกยืมเงินของน้องฉันไปอะ หลายปีแล้วนะแต่ว่าตอนนี้แกน่าจะคืนฉันได้แล้วนะเว้ย
เฮ้ยน้องแกตายไปแล้วยังทวงเงินจากฉันอีก
งั้น ถือว่าฉันขอยืมแกแทนได้ไหมวะ
แม่แกกำลังป่วยหนักไม่ใช่เหรอ แกจะมีปัญญาคืนเงินให้ฉันได้ยังไง ฉันไม่มีเงินหรอก
แต่ว่าสองวันที่แล้วอะฉันยังเห็นแกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนอยู่เลยนะเว้ยแล้วแกบอกไม่มีเงินได้ไงวะนี่แกหลอกฉันใช่ปะ คือฉันไม่ไหวแล้วจริงๆอะฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆนะเว้ยฮัลโหลฮัลโหล เจ้านายนี่หว่า ฮัลโหลคะเจ้านาย
วิวรีบกลับออฟฟิศ มีโปรเจกต์ด่วนจะให้ทำ
อ๋อ มีโปรเจกต์ด่วนเหรอคะ อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบกลับไปนะคะ
สวัสดีค่ะ มีคนที่เรียกรถป้ายสองศูนย์สองศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ขอกินหน่อยค่ะ
นี่น้องรู้ไหมเนี่ยว่าพี่รีบอะ ไม่ใช่มีแค่น้องคนเดียวนะที่ไม่มีข้าวกินอะ ถ้าไม่พอจะมาขับรถทำไมเนี่ย
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
นี่น้องเป็นเพราะว่าน้ำตาลต่ำอย่ากินมาม่าเอานี่ เจ้านายนี่หว่า ฮัลโหล ใกล้ใกล้ถึงแล้วเจ้านายใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เมื่อกี้ลืมบอก ค่ารักษาพยาบาลของแม่ ฉันจ่ายให้หมดแล้วนะ ส่วนเงินเดือนของเดือนหน้าก็โอนไปให้ก่อน เอาไปซื้อของบำรุงร่างกายให้แม่ วิวทำโอทีบ่อยๆ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเจ้านาย